วิชาภาษาไทยพท31001 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย นางสาวเสาวลักษณ์งามชะแล้มบรรณารักษ์ บทที่ 6 วรรณคดีและวรรณกรรม
ความหมายของวรรณคดีและวรรณกรรมในปัจจุบัน ในปัจจุบันความหมายของวรรณคดีและวรรณกรรมยังคงมีลักษณะที่เกี่ยวข้องกันแต่ก็มีจุดที่แตกต่างกันอยู่ วรรณกรรม literature หมายถึงงานเขียนหรืองานประพันธ์ทุกชนิดทั้งที่เป็นร้อยแก้วและร้อยกรองไม่ว่าจะมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ความรู้ความบันเทิงหรือจุดประสงค์อื่นๆรวมถึงสิ่งพิมพ์ต่างๆเช่นหนังสือนิตยสารจุลสารบทความในเว็บไซต์ก็ถือเป็นวรรณกรรมได้ วรรณคดี literary โดยทั่วไปหมายถึงวรรณกรรมที่ได้รับการยกย่องว่าแต่งดีมีคุณค่าทางศิลปะการประพันธ์มีเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์มีอิทธิพลต่อสังคมและวัฒนธรรมมักมีการสืบทอดและศึกษาในวงกว้างวรรณคดีจึงเป็นวรรณกรรมที่มีคุณค่าสูงในเชิงวรรณศิลป์และภูมิปัญญา
ความหมายของวรรณกรรมท้องถิ่นวรรณกรรมท้องถิ่น Local Literature หรือ Regional Literature หมายถึงวรรณกรรมที่สร้างสรรค์และถ่ายทอดอยู่ในท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่ง โดยมีลักษณะที่สะท้อนถึง ภาษาและสำเนียงท้องถิ่น มีการใช้ภาษาถิ่นคำศัพท์เฉพาะ หรือสำนวนที่เป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นนั้นๆ เนื้อหาและเรื่องราว มักเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตประเพณีความเชื่อภูมิปัญญาทัศนคติและสภาพแวดล้อมของคนในท้องถิ่น รูปแบบการถ่ายทอด อาจเป็นได้ทั้งมุขปาฐะ การเล่าสืบต่อกันมาด้วยปาก เช่น นิทานพื้นบ้าน เพลงพื้นบ้าน ปริศนาคำทาย หรือลายลักษณ์ การบันทึกเป็นตัวอักษร เช่น ตำนานท้องถิ่นสมุดข่อยผู้สร้างสรรค์และผู้รับ ส่วนใหญ่มักเป็นคนในท้องถิ่นนั้นๆเองที่ร่วมกันสร้างสรรค์สืบทอดและชื่นชมวรรณกรรมเหล่านี้ ความสำคัญของวรรณกรรมท้องถิ่น อนุรักษ์ภาษาและวัฒนธรรม เป็นแหล่งรวมและถ่ายทอดภาษาถิ่น ภูมิปัญญาท้องถิ่นและขนบธรรมเนียมประเพณีอันเป็นเอกลักษณ์สะท้อนวิถีชีวิตและสังคม ทำให้เข้าใจชีวิตความเป็นอยู่ความเชื่อและค่านิยมของคนในท้องถิ่นสร้างความภาคภูมิใจในท้องถิ่น เป็นส่วนหนึ่งของอัตลักษณ์และความรู้สึกเป็นเจ้าของของคนในชุมชน สุดท้ายนี้ก็ขอให้นักศึกษาเข้าไปทำแบบประเมินแบบทดสอบในแอปคิดบีด้วยนะคะ